โอ้ คันบ่ว่าลาวมาจับปลา ลาวบ่มานี่ ลาวบ่พาข่อยมานี่ คันบ่ว่าสาปลาอีหลี
โต๊ะนึง
เพราะว่าแม่นหยังว่า
นั่งพุ้นก็ได้ โซฟาไป
ลาวมักแม่นแนวสิ สิ่งที่ลาวมักที่สุด
มาเด้อบ้านพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเด้อบัดนี้
มื้อนี้มากินข้าว
จ้ะ มากินข้าวป่า
เออ นะ หน้าตาได้มัน
โอ้ย ตาอ่อนซ้อนเนาะ เป็นตาแซ่บคักแท้หั่นนี่พี่น้อง ข้าวป่ากว่าสิหาหม่องลงได้พี่น้องเอ้ย
ตักไป
ปลาคักอีหลี
ปลาคักปลาเนี่ย
ปลาคักปลาเนี่ย
อ่ะ ผู้น้อยก็นั่งเทิงโต๊ะจ้ะ อันนี้เพิ่นตำเอง ตำเอง
ตำบักหุ่งบ้าน
ตำแบบบ้านๆ พี่น้อง
ลาวๆ
จ้ะ อันนี้ก็ตำแบบตลาดแหน่จักหน่อย มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง
ตำบ้านๆ ใส่บักกอก
ผักตอนซ้อนเนาะ ผักเนาะ
ผักกรอบๆ
ผักนี่มันม่วนเนาะ
ผักปลูกเอง ผักกรอบๆ ไหน
ตำบ้านๆ เอามาให้คุณ
อ๋อ อันนี้ตำฝีมือคุณหนอม
มือคุณนาย
มา
ตำอุ้มทุ่ม
มาถอดเจ้าภาพ นั่นเจ้าภาพเพิ่นพี่น้อง ข้าแต่เบิ่งแย่งจังซั่นละเจ้า มา เดี๋ยวสิ
มาเด้อเจ้าลูก
บัดเที่ยวนานสิได้มานำกันตลอด เดี๋ยวสิแนะนำให้ฮู้จักจักหน่อยเนาะ
จ้า
กินไปนำแนะนำให้ฮู้จักจักหน่อยเนาะ
จ้า จ้า
อันนี้อันสารวัตร สารวัตรกำนัน ตำแหน่งเพิ่นจ้ะ เพิ่นเป็นสารวัตรกำนัน อันนี้เป็นคุณนายกำนัน
สวัสดีค่ะ
เป็นแฟนกำนัน แล้วก็เป็น อสม. พร้อม เพิ่นหลายตำแหน่ง
อสพ จ้ะ
จ้ะ อันนั้นเป็นผู้ซอย ผู้ซอยกำนันจ้ะ นี่ทีมงานข่อย ไปไสก็สิมีประมาณนี้ ประมาณนี้ บาดนี้สิแนะนำให้ทางพี่ฮู้จักกันเนาะบัดเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ผู้ใหญ่เป็นรา
อันนี้โสภาเป็นเพื่อนเด้อ โสภาเรียนนำกันตั้งแต่อาชีวะจ้ะ เพิ่นเป็นอันคุณหมอ เดี๋ยวนี้เพิ่นเกษียณแล้วจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ โรงพยาบาลอันธวัชบุรีจ้ะ
เฒ่าพอได้เฒ่าดาว
อันทางนี้เป็นพ่อชัย พ่อชัย อันนี้อันเพิ่นก็เป็น
สิเอิ้นพี่ได้ค่ะ บ่เอิ้นพ่อ
พี่ได้ค่ะ
พี่ชัยบ่ พ่อชัย เพิ่นเป็นตำรวจจ้ะ อดีตเพิ่นเป็นตำแหน่งใดบุพ่อชัย
ตำแหน่งรองสารวัตรครับ
สองรองสารวัตรจ้ะ เพิ่นเกษียณแล้วจ้า จ้า เพิ่นว่าแม่นสิบ่ท่านเกษียณเพิ่นนะ ทีมงานว่า ทีมงานว่าเพิ่นเกษียณ ส่วนผู้นี้ผู้สวยๆ นี่
สวัสดีค่ะ
จ้า แฟนเพิ่น อันนี้นี่ ป่วยมะเร็งดินี่ ฮอดแต่เซาดินี่ ตะกี้เนาะ นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาเห็นบ่ เซาเด้
ได้รับ
แรงใจ
แรงใจจากเพื่อนๆ
จ้ะ ไปกำลังใจเนาะ
ก็เลยอายุยืน
ใจเพิ่นเต็มร้อย ตะกี้เนาะ ผมจนว่าโลนออกเบิดเด้นี่ยวน
บ่เหลือจักเส้น
จ้ะ
โดนหมด
จ้ะ อย่าไปย้อม อย่าไปเอาสีใส่เด้อ
แม่น มันยอม
บาดนี้ก็เลยยาวขึ้นมา บาดนิ่มเลยผมเนาะ
น้ำหนักลด 10 โล
จ่อยจนว่าพอแฮงแม่ยวน
ลด 10 กิโล
โอ้ย แต่เก่ามันก็จ่อย
เพิ่นผู้น้อยแต่เก่าดอก น้อยที่สุดในห้องเนาะ ห้องอาชีวะนี่มี 40 คน เอกผานี่พวกนี้ ผู้นี้น้อยกว่าหมู่ ยามเข้าแถวนี่อยู่นำก้นหมู่
อยู่ดาก
ก้น บุญเลี้ยง
อยู่สุดท้าย อยู่สุดท้ายหมู่ บุญเลี้ยงยังบ่ทุกมื้อ
ยัง ยัง
ยังบ่บุญเลี้ยง
จังก่อนแล้วก็มาเฮา แล้วก็
ยังอยู่บ่บุญเลี้ยง คือว่าตายแล้ว
ยัง
บ้าติ บุญเลี้ยงตายจังใด จังก่อนตัวตายแหม
จังก่อนนี่น่ะ
โอ้ ยังอยู่บ่
อย่าว่า
ยังอยู่
จังก่อนกับธงชัยตาย
บาดนี้ผู้เว้าแวะแวะอยู่นี่ <laughs> นี่ อันนี้ อันคุณครูแต๋ว อันเกษียณแล้วผู้ใหญ่กว่าหมู่ ครูอนุบาลก็ซ้ำอนุบาลแล้วนี่ก็ได้
ครูอนุบาล
ครูอนุบาล แต่ว่าในห้องนี่ อันเพิ่นได้บรรจุก่อนหมู่เด้นี่ เก่งกว่าหมู่เด้ หมู่บ่ทันได้
จอย
เออ บาดนี้ลูกสาวเพิ่นก็เป็นนั่นแพทย์
เป็นนายแพทย์
เป็นนายแพทย์
เป็นนางแพทย์
เออ เงินเดี๋ยวนี้ขี้คร้านเอา
เพิ่นอัน เพิ่นอยู่โรงพยาบาลใด
รวยที่สุดเด้อยวนเด้อ มาก่อแข้งก่อขาไว้ อยู่โรงพยาบาลใดนางแต๋ว
กาฬสินธุ์จ้ะ
กาไสคือกาฬสินธุ์ เข้ากาฬสินธุ์แล้วบ่ ช่วงหนึ่งอยู่กมลาไสยเนาะ
มาอัน บ่ทันได้ไปเรียนเฉพาะทางก็อยู่กาฬ อยู่กาไส
จ้ะ
จบเฉพาะทางก็ไปอยู่กาฬสินธุ์
เพิ่นเฉพาะทางใดบุ
เฉพาะทางอาชีวเวช
อาชีวะ
อาชีวเวชคือโรคที่เกิดเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ คุณทำอาชีพหยัง โรคหยังมันจะเกิดกับคุณเนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
สิไปตรวจพวกโรงงาน ส่วนมากเป็นโรงงาน ธนาคาร เซเว่น จังซี่แหม
ได้เว้าเก่งๆ เด้
เพิ่นก็ใจดีเนาะ
ใจดีตัว บัดตะกี้อันตั้งแต่เป็นนักเรียนโง่โง่ โง่โง่เด้นี่
ให้ก็ให้
เออ
ใจดีกับผัวค่ะ บ่ด่าผัวจักเทื่อ
แม่
บ่จัก
มีแต่ปล่อยเอาโลด
มีแต่ปล่อย
สอนวิชาให้เด้อ บ่ด่า
บ่ด่า
บ่ด่า มีแต่ปล่อย
แต่ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นเฮาแต่มาบางจักมื้อ ไป
อาทิตย์เดียวละ
ลูกสาวพาไปเที่ยวทั่วโลก แต่ออนซ่อนเพิ่นก็ยัง
น้องดีเนาะ
นั่น เอาอีก ผอ.อีกแล้ว <laughs> เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง มากิน เขามาพ้อกันโดนๆ มาพ้อกันเนาะ คิดฮอดอดีต เว้าเรื่องอดีตไปซั่นละพี่น้อง โซกัน
บ่กินแต่เอากระยางไปแล้วแม่
กินข้าวนำกันบัดพี่น้อง กับข้าวเฮาก็สิมี
มาเด้อ มาเด้อ
ปลา มีไก่ อยู่ทุ่งนาก็มีแมงวันเนาะ
นี่ของโปรด
จ้า นี่ของโปรดพ่อชัยเอามาฝากเด้อนี่เด้อ
มาฝากโอ้ย
จ้า
คักแน่เนาะ
คักแน่คือหยัง
ผู้คักผู้แน่
จ้า
กินกินแซ่บ
ประมาณนี้ มา มาพี่น้องมากินนำกันบัดที่นี่ ลงมือแล้วดิบาดนี่ จ้า
ลงสองมือเลย
จ้า